Yo what up สวัสดีครับทุกคน สวัสดีในวันเซิร์ฟล่มนะครับไมจีก็ผมรู้สึกแปลกๆมากนะครับทุกคนปกติผมจะได้ขึ้น live stream เพื่อทำการแบบว่าอัปเดตข้อมูลหรือว่าเล่น gameplay ให้กับทุกคนได้ดูในวันที่promo ใหม่เข้านะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายที่วันนี้เซิร์ฟเวอร์ของทาง PlayStation มันล่มนะครับแชทก็ตอนนี้กำลังทำการแก้ไขอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ผมขอให้มันเสร็จทันพรุ่งนี้ stream แล้วกันนะครับทุกคนผม เรียกว่าอะไรคิดถึงการกลับไป stream มากนะครับแชทก็รู้สึกแปลกใจมากทุกคนรู้สึกแบบแปลกๆมาก ก็วันนี้มี Future Star Team 2 ที่เอาเข้ามานะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้มาดูนักเตะใหม่ว่ามีตัวประมาณไหนบ้าง มี SBC อะไรบ้าง หรือว่ามีแพ็คอัปเกรดอะไรให้เราได้แบบว่าได้ทำได้เปิดได้ลอง ลุ้น promo ใหม่ในวันนี้กันบ้างนะครับทุกคนก็โอเค ช่องแชท ตรงหน้านี้ก็คือการนักเตะใหม่ที่มันเข้ามาในวันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นFuture Star Team 2 นะ ก็มีทั้งไอคอน แล้วก็มีทั้งตัวนักเตะที่เป็นเหล่าบรรดาดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างที่เรารู้กันตามคอนเซปต์ของpromo ใช่ไหม เริ่มต้นที่ตัวแรกนะทุกคนมาในส่วนของปีเตอร์เช็คนะครับปีเตอร์เช็คนี่คืออะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอ reset หน้าจอก่อนนะ โอเค นี่คือปีเตอร์เช็คแชทมาใน2 playstyle นะครับทุกคนก็เป็นDeflector กับ Far Throw นะครับทุกคนก็จริงๆแล้วผมว่าปีเตอร์เช็คตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอัปเกรดจากตัว base มาแค่นิดหน่อยนะครับทุกคน stat 89 นะถือว่าผมว่าปีเตอร์เช็คเป็นผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ในเกมแหละโบเปิดได้ก็ถือว่าไม่แย่ทุกคนไม่แย่แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีอีเกกาซิยาสหรือว่ามีมาติเนสกันไปหมดแล้วหรือยังนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นgoalkeeper ที่โอเค แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องลิงก์ด้วยนะในความรู้สึกของผมก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนคนต่อไปนะครับเป็นซูเปอร์แฟงนะครับทุกคนเป็นซูเปอร์แฟงน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรร่างที่ 3 แล้วมั้งต่อจากร่าง SBC on this day icon ตัวนี้นี่อัพ pace มาเป็น 88 นะครับทุกคน แล้วก็พลังโดยรวม 80 up มี 90 ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ตำแหน่งที่เด่นๆ ก็จะเป็นDeep Lying Playmaker plus plus แล้วก็รวมถึงมี Box to Box plus plus ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มาใน2 Play Style นะร่างนี้มี Play Style Power Shot ที่โดน nerf ไปแล้วกับ Play Style Incisive จ่ายบอลนะครับทุกคนสำหรับ Super Frank ร่างนี้นะ ผมว่าร่างนี้นี่ดูอัปเกรดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร่างกายเลยมาดีนะทุกคนก็คือดูพลัง defense ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นShadow หรือว่า Anchor หรือว่าใครที่เป็น Super Frank สายแบบว่าเอาไปบุกใส่ Engine เพิ่มความคล่องตัวก็ได้นะครับทุกคน ผมว่าตัวนี้ถือว่าเล่นได้แต่ว่าสรีระและก็ AI ของ Super Frank อาจจะไม่ค่อย W มากในวิดีโอเกมนี้นะครับทุกคนก็ต่อไปทุกคนอเล็กซานโดเนสตานะครับทุกคน ตัวนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 310,000นะครับทุกคนตัวนี้น่าจะบังคับใส่ Shadow เต็มระบบเพราะว่า Acceleration ของ Nesta มันไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนรวมถึง Stamina 80 Oh my god แชท Stamina 80 ในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนสตาจะกลายเป็นบาเลซี่Ultimate Succession 2 หรือเปล่านะครับทุกคนตัวนี้ถือว่า ผมเคยลองเล่นเนสตาตัว promo Thunderstruck เมื่อปีที่แล้วแล้วเว้ย ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ค่อยเก่งอะเนสตาในเกมเนี้ยทั้งที่ว่าชีวิตจริงเขาดูคลาสสิกดูเก่งมากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมในเกมมันถึงไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับทุกคน ต่อไปเป็นอลันเชียเลอร์ตัวนี้ก็น่าสนใจทุกคน มาใน playstyle Finesse Plus นะครับเท้า 5 นะครับทุกคนรวมถึง Aerial นะ ก็มี playstyle plus plus ทั้งหมดยกเว้น False Nine นะครับทุกคนสำหรับอลันเชียเลอร์นะทุกคนก็ ไม่แน่นะ อาจจะแบบว่าเป็นแนวแบบว่าเก็บบอลยิงคม อะไรงี้เชียเลอร์นะเชียเลอร์ตัวนี้ก็โอเคนะครับทุกคนแล้วก็มี ริโอเฟอร์ดินานนะครับริโอเฟอร์ดินานมาใน playstyle Anticipate ตอนนี้ราคาตกมาอยู่ที่ประมาณ2ล้าน4และผมเช็คดูเมื่อเช้านี่ราคาสูงมากนะครับทุกคน ตอนนี้ริโอเฟอร์ดินานตกมาเหลือที่ประมาณ2ล้าน4แล้วนะครับทุกคนหรือว่าออกง่ายหรือเปล่า insane ชัด ริโอ insane แน่นอนทุกคน ราคา 2 ล้านกว่า ผมว่าไม่แย่ ผมว่า Aerial มันอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยโหดมาก แต่ว่า Anticipate มันยังเป็น playstyle ที่ดีมากๆสำหรับ patch ใหม่อยู่นะ ผมว่าริโอเปิดได้ก็ถือว่า W Upgrade นะครับทุกคนถือว่า W Upgrade นะ อีกคนนึงก็อาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว top top ของ promo นี้แล้วนะ ก็คือ Daddy กาลินชานะครับมาใน playstyle Rapid Speed Boost playstyle Tech Diff ก็ดีนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจองฝั่งขวา นะเรียกได้ว่าจองฝั่งขวาทั้ง RW แล้วก็ RM นะครับทุกคนร่างนี้นะ เล่นหน้าไม่ได้นะครับทุกคนก็ ดีเยี่ยมทุกคน skill move 5 weak foot 4ด้วยนะครับการินชาก็คือการินชาแมจี AI อะไรเงี้ยจะเป็นรอง JC นิดหน่อยแต่ผมว่าการินชาก็ยังถือว่าเป็นตัว top top อยู่ดีในฝั่งขวา แล้วก็สำหรับสาย trivela ด้วยเท้าขวาก็ยังถือว่าเป็นการ์ดที่ เอื้อ เอื้อแล้วก็เล่นง่ายนะครับ ทุกคนถือว่าโอเคอ่ะมี trivela เงินด้วยนะครับ ทุกคนก็ ดีเยี่ยมการินชาใครเปิดได้ก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ทุกคน ใครเปิดได้ก็ชีวิตเปลี่ยนรวมถึง ซามูเอลเอโต้นะครับทุกคนก็ปีที่แล้วเงียบๆไปแต่ว่าปีนี้กลับมาแล้วนะ ตัวนี้ยืนปีกซ้ายได้แล้วก็ยืนกองหน้าได้นะครับ ทุกคนมาใน power shot กับquick step นะครับแชท ดีเยี่ยมทุกคนเอโต้เป็นนักเตะที่ AI ดีมากแล้วก็เล่นง่ายมากๆ ผมว่าแบบสรีระมันคือแบบตัวพิ้วๆอ่ะทุกคนมันเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายอ่ะเอโต้ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับทุกคนก็ให้ power shot กับ quick step มาผมก็ถือว่าโอเค โอเคมากแล้วขนาดให้มาเป็น power shot กับ quick step ราคายังประมาณ 5 ล้านทุกคน 5 ล้านสำหรับเอโต้ร่างนี้นะครับทุกคนก็ ไปใครเปิดได้ก็ W Congrats my G ก็ต่อไปมีใครอีกอะหลุยฟิโก้นะครับ มีหลุยฟิโก้นะที่มาอีกคนนึงราคาแค่ 400,000นะครับทุกคนดูเหมือนว่าราคาจะถูกเป็นรองแค่ปีเตอร์เช็คนะสำหรับหลุยฟิโก้ตัวนี้เล่นกลางรุกได้กับเล่นทางฝั่งขวาได้นะครับทุกคนก็skill move 5นะตัวนี้เล่นมีTrickster Plus แล้วก็มี Tech Diff นะครับทุกคนคล้ายๆกับจอร์ดอนซานโชแหละนะครับ playstyle ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าฟิโก้ไม่แย่นะทุกคนถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ไม่แย่ฟิโก้อาจจะไม่ค่อยเร็วพุ่งมากแต่ผมว่าโอเคมี rapid เงินมาให้นะครับทุกคนตัวนี้ ถ้าได้มาก็รับไว้นะทุกคนหลุยฟิโก้ตัวนี้นะ ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของไอคอน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนักเตะธรรมดากันบ้างนะทุกคนผมจะหยิบไปที่ตัวที่น่าสนใจแล้วกันนะครับแชทที่แบบว่า ดูพอจะมีแววมีอะไรก็มีคูซานอฟนะตัวนี้ โอ้โหเป็นการ์ดพิเศษใบแรกของเขาเลยปะเนี่ย เพิ่งมาอยู่แมนซิตี้ได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ทุกคนเพิ่งย้ายมาเลยนะครับแชทก็ตัวนี้ก็ได้เป็น Future Star นะครับ ก็ มาในplaystyle intercept นะครับทุกคนก็ต้องบอกว่า Evo Potential แหละตัวเนี้ยค่าพลังมาแค่ 88 ก็ต้องบอกว่า Evo Potential นะ รวมถึงplaystyle เกมรับก็โอ้โห ว้าว มีทุกอย่างเลยปะเนี่ย ใช่ไหม Intercept Jockey Block Anticipate Bruiser Slide 5 6 อย่าง มีทุกช่องเลยนี่หว่า ว้าวสำหรับคูซานอฟเอ้ยเป็นการ์ดเดบิวต์ของนายที่ไม่แย่เลยนี่หว่า แล้วก็มีทางด้านของพาฟโลวิดนะครับทุกคนกองกลางจากไบเย r ร์มิวนิกใช่ไหมตัวนี้ให้เป็นติกิตาก้ากับในส่วนของintercept มานะครับทุกคนตัวนี้ก็ มี role CDM นะสำหรับแผน 4-2-1-3 ยอดฮิต หรือว่าจะเป็น role CM ก็เล่นได้นะครับทุกคนก็ W นะครับผมมองว่า W นะ แล้วก็มี เดี๋ยว SBC ผมมาดูที่หลังนะครับทุกคนแล้วก็มี คูบาซี่นะครับทุกคนถือว่าเป็นตัวชูโรงสำหรับ Future Star 2 ทีม 2 นะครับ ก็เป็น คูบาซี่จากเซนเตอร์แบ็กจากบาร์เซโลนานะครับทุกคนพลังใช้ได้เลย bro มี long ball แล้วก็มี anticipate นะครับแชทก็มี pace 88 มี defense 91 โอ้โห ถ้าเกิดลองคลิก shadow ให้น้องสิ ว้าว ว้าว bro Holy ไม่แย่นะ bro น้อง น้องดูโอเคมากเลยแชทน้องดูโอเคมากกันนะครับ ตอนนี้ก็ตัวเป็นล้านนะครับแชทตัวเป็นล้านนะ ดูโอเคอะแต่ไม่รู้ AI หรือว่ายังไงจะเป็นยังไงเพราะผมไม่เคยจับการ์ด ตัวคูบาซี่สักเวอร์ชันแล้วก็มีทางด้านของเจ้าเนเวสนะครับ ตัวนี้ก็มี Ping Pass แล้วก็มี Pace Proven ตัวนี้สามารถยืนแบ็กซ้ายได้นะ แต่ผมว่าแบ็กซ้ายเตโอจองเลยนะทุกคนก็ ผมคิดว่ายืนกลางอ่ะดีแล้วนะทุกคนก็ยืนกลางก็ ใช้ได้นะ bro แต่ว่าตัวนี้ไม่มีplaystyle ในส่วนของเกมรับเลยนะ playstyle เกมรับไม่มีเลยนะครับ ทุกคนก็มี Ping Pass กับ Pace Proven มานะครับผมตัดบอลเป็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนสำหรับ เจ้าเนเวสนะครับแชท แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นเดียโลนะครับเดียโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนก็ ยืนทั้งปีกซ้ายเอ้ยปีกขวาแบ็กขวาแล้วก็กลางรุกได้นะมา power shot กับ incisive นะครับทุกคน โอ้จะยืนปีกขวาก็มี plus plus inside forward จะยืนกลางรุกก็มี playmaker plus plus นะสำหรับ The Back Man U play style ในรูปขึ้นมาแค่ 6 อย่างนะครับทุกคนแอบน้อยไปไหมเนี่ยสำหรับการราคา1.6 ล้าน นี่ราคาแมนยูป่ะครับเนี่ย แต่ถือว่าดูดีนะโบ ถือว่าดูดี stat สูงมาก stat มา92เลย แล้วก็อีกคนนึงครับทุกคนน่าจะเป็นตัว top top ของตัวรุก promo นี้แล้วนั่นคือแบลลี่บาโคล่านะครับแชท3ล้านนะครับทุกคน The New Mbappe หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตอนนี้ยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นปีกนะครับ ทุกคนก็มีทั้ง rapid แล้วก็ finesse ดูดีทีเดียวนะบาโคล่าเป็นนักเตะที่เล่นง่ายแล้วก็ AI ดีนะครับทุกคนก็ตัวนี้ก็ top อะมาทั้ง play style meta ทั้ง 2 อย่างก็คือ finesse แล้วก็ rapid ใช่ไหม ว้าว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 คิดดูนะถ้าเกิดคุณมีเดมเบเล่อีโวหรือว่ามีบาโคล่าอย่างหนึ่งก็คือแบบบอกกันเลยว่า เดือดดาลนะทุกคนถือว่าทีมคุณเดือดดาลนะ แล้วก็ฝรั่งเศสลิงง่ายสบาย chill นะครับ คุณอาจจะมีซีดานไอคอนมาลิงก็ถือว่า W นะครับทุกคนแล้วก็ SBC ผมเสียดายมากที่วันนี้ผมแบบว่าไม่ได้เข้าไปลองคนเนี้ยโบผมอยากไปลองเล่นมอร์แกนโรเจอร์มากเลยเว้ย ซึ่งในเวอร์ชั่นของมอร์แกนโรเจอร์มันมีมา 2 เวอร์ชั่นใช่ไหมก็คือเวอร์ชั่นปีกซ้ายกับเวอร์ชั่นกลางรุกเว้ย ซึ่ง ผมลองพินิจพิเคราะห์แล้วจากในทีมของผมอะก็คือเวอร์ชันปีกซ้ายมันจะเร็วกว่าใช่ไหมแล้วผมขออนุญาตคลิกเข้าไปดูความแตกต่างกันแล้วกันเนาะในส่วนของเวอร์ชันปีกซ้ายอ่ะจะมี pace ที่เร็วกว่านะ pace ที่เร็วกว่าอันนึง แล้วก็มาดูในส่วนของ role ก็คือสามารถยืนฝั่งซ้ายได้แล้วก็มี role wide playmaker plus plus นะ แต่ว่า inside forward มีแค่ plus เดียว แล้วก็สามารถยืนกลางรุกเป็น playmaker plus plus ได้นะสำหรับ role นี้ แล้วก็ในส่วนของ role กลางรุกโดยเดิมอาจจะมี shadow striker plus plus classic 10 plus plus แล้วก็เขาสามารถขยับไปยืนเป็นกองหน้า false nine plus plus ได้นะครับ ทุกคนตัวนี้ก็มี ping pass แล้วก็มี finesse play style จะมาเป็นคู่เหมือนกับไอตัว Baby Kenny Dalglish นะครับทุกคนตัวเนี้ย ช้ากว่านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเร็วกว่าก็จริงแต่ว่ายิงคมน้อยกว่านะ ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นตัวกลางรุกอะจะยิงคมกว่า แต่ว่าถอยไปยิงด้านข้างไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ต้อง ผมว่าสองตัวเนี้ยไม่มีตัวไหนเรียกได้ว่า ดีไปซะแบบทั้งหมดหรอก ผมมองว่าแบบ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาเข้ามาลงกับทีม หรือว่าลงกับแผน formation ไหนที่คุณแบบว่าโอเคมากกว่าผมว่านะ ถ้าเกิดอยากเล่นเอาเขามาเล่นตรงกลาง ผมว่า finesse กับ ping pass ก็มีประโยชน์อะหรือว่าจะเป็นยืนด้านข้าง take deep กับ finesse ก็มีประโยชน์เหมือนกันทุกคน แต่ถ้าเกิดถามว่าผมจะเลือกทำอันไหนใช่ไหมคือตอนนี้ปีกซ้ายผมมันยังใช้จอดอนซานโชตัวฟรีอยู่เลยเว้ย ผมคิดว่าผมคงจะเลือกทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์ ตัวที่เป็นทำท่าโค celebration เจ้าของต้นตำรับท่านี้จากมอร์แกนโรเจอร์นะครับทุกคนที่โคพาเมอร์มันขอหยิบยืมก๊อปไปเนี่ยนะครับทุกคนก็ ผมคิดว่าผมน่าจะทำ มอร์แกนโรเจอร์ฝั่งซ้ายนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะทำมาลุย futchamp กันนะ ก็อาจจะใส่เป็นอะไรดีอะตัวนี้ก็จะเป็นไม่ฮอกไหมอาจจะเป็นฮอกเพิ่มค่าการยิง หรือว่าเพิ่ม pace แล้วก็เพิ่ม physical ให้เขาหรือว่าจะใส่เป็นแบบ สุดๆไปเลยฮันเตอร์ดูล้นมากๆเลยนะครับทุกคนผมว่าใส่ฮอกตัวนี้ก็ถือว่าดูโอเคมากแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันราคาก็ไม่แพงนะทุกคนราคาอยู่แค่ประมาณ180,000อะ ผมมองว่านี่คือส่วนผสมของแบบ การอัปเกรดไรเทน Thunderstruck การอัปเกรดเนโต Thunderstruck การอัปเกรดซานโชตัวฟรี มันคือการอัปเกรดหลาย ๆ ตัว SBC หรือว่าตัวถูก ๆ ที่ราคาดี ผมมองว่ามอร์แกนโรเจอร์เป็นแบบตัวเล่นนะครับทุกคนถือว่าเป็น SBC ราคา180,000ที่แบบว่า ใคร ๆ ก็สามารถมีได้แล้วผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก ๆ เลยเว้ย กับทีมรวมถึง meta patch ในตอนนี้นะครับ ทุกคนสำหรับมอร์แกนโรเจอร์ ในส่วนของจัสตินไคเวิร์ดที่เพิ่งติดเข้ามาใน Player of the Month ในปีนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ทุกคนก็มีPing Pass แล้วก็ Power Shot นะ ส่วนตัวผมก็คือ Zero Emotional My G Zero Passion แชทก็ไม่ได้มี passion อะไรมากนะครับ ทุกคนก็สำหรับตัวนี้นะครับแชท ในส่วนของตัวที่มาใหม่น่าจะประมาณนี้แล้วปะถ้าเกิดผมข้ามใครไปขออภัยแล้วก็มีตัวหนึ่งมีฟาวเลอร์ที่น่าสนใจนะ แล้วก็มีทางนั้นของซัมบูองกีซ่าที่ต้องบอกว่า เหมือนจะลงล็อกฟิตเข้าไปใน EVO อันใหม่ที่ตอนนี้ทุกคนกำลังฮิตกันก็คือ ผมขออนุญาตเข้าไปเช็คหน่อยก็มี EVO ที่เขาบอกว่าเป็น EVO Curl It In นะครับ ทุกคนก็จะเพิ่มDead Ball Plus ให้กับผู้เล่นของคุณนะ แล้วก็ จะให้สำหรับกองกลางที่มีค่าพลังมากสุด 88 นะครับ ทุกคนก็ สำหรับตัวที่อ้าวไม่มี Trending Evo Player Damn เอาเป็นว่าผู้เล่นที่แบบว่าลงล็อกทำได้top top ก็จะมีแซมโบองกีซ่า SBC ของ Player of the Month ของ เซเรียอาใช่ไหมแล้วก็มีโตนาลี่ก็ดี หรือว่าจะเป็นใครเดียเจ้าโกเมนก็ดูดีไมนูก็ได้นะครับ ทุกคนกูตีก็โอเคนะ เออมีหลายตัวที่โอเค หรือว่าจามาก็โอเคนะครับทุกคน หรือว่าจะเป็นเบบี้เรนเดียนะครับไรเดอร์ที่ฮิตมาก ๆ หรือว่าดักลาสลุยโปเพเยอร์ FC ใช้กันหรือว่าทูเอมานี่หรือแม้กระทั่งเดยองนะครับเดยอง the best box to box in the game นะครับทุกคนก็ใครมีการ์ดใบไหนจะเพิ่มอัปเกรดเพิ่ม pace เพิ่มค่าพลังต่างๆ ก็สามารถไปทำกันได้ for free นะครับทุกคนก็โดยรวมมันจะเพิ่ม overall มา 4 แต่ว่ามากสุด 90 นะก็เพิ่ม pace ถึง 5 หน่วยแต่ไม่เกิน 88 นะ มีแล้วก็มีเพิ่มค่าพลังไส้ในด้วยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า เป็นการอัปเกรด การ์ดเก่าเก็บหรือว่า emotional card ของคุณให้แบบว่าเก่งขึ้นได้นะครับทุกคนโอเค น่าจะเป็นอัปเดตประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดู SBC แล้วก็ Objective กันหน่อยนะครับทุกคนเออผมขออนุญาตเช็ค SBC กันหน่อยนะครับแชทแล้วก็อย่าลืมทุกคนใครชมจนถึงตอนนี้คุณคงเพลินมากๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนก็กดไลค์กด Sub ฟรีนะครับทุกคนสำหรับ SBC ก็มี Morgan Rogers ราคาแสนกว่าใช่ไหม85 Double Upgrade นะครับผม มีให้ทำ2 squad นะครับทุกคนใช้เป็น83 squad หนึ่งแล้วก็เป็น 82 squad หนึ่งนะ ก็ให้ทำได้ทั้งหมด 3 รอบ ต่อวันนะครับทุกคน alright ผมกดเข้าไปใหม่ก่อนแล้วกันครับทุกคนก็มีแล้วก็มี 81 double นะครับแชทแพงไหม 81 double ตอนนี้ใช้เป็น 6 rare 6 rare กับ 2 common แพงมากทุกคนแพงมากไม่ W Team of the Week อันใหม่มาน่าจะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม ทิศใหม่เข้าไปแล้วก็ราคาค่าทำแค่10,000เดียวนะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบว่า Team of the Week หมดอ่ะผมมองว่าคุณไปเสียค่าทำแค่10,000เดียวดีกว่าไปซื้อในตลาดตัวละ20,000ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ Team of the Week ราคาลงหรือยังนะครับทุกคนก็ สามารถทำได้แค่ตัวละหมื่นนะครับทุกคนแสดงว่าตัว84ราคาน่าจะลงมาบ้างงั้นแหละ แล้วก็มีอังเดปีโลเราลืมเลยว่ะ ผมลืมอังเดปีโลเลยเว้ยแชทอังเดปีโลเลย เดี๋ยวมาดูกันนะอังเดปีโลตัวนี้ราคาค่าทำอยู่ที่ประมาณเกือบ500,000นะครับทุกคน โอเค แล้วก็มีโอมกีซ่า แล้วก็มีทางด้านของไคเวิร์ดจัสตินไคเวิร์ดเนาะโอเค ทุกคนน่าจะประมาณนี้สำหรับของใหม่นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูทางด้านในส่วนของ อังเดปีโลกันหน่อยนะครับตรงอังเดปีโลตัวนี้ก็ 54 นะ ผมนึกก็จะปาเป็น 55 ก็ CDM Insane CM ก็ Insane เช่นกันนะครับทุกคนตัวนี้ ผมว่า ปีโลล่างนี้เล่นเกมรับถือว่า โอเคนะ เกมรับโอเคจ่ายบอลได้ว่าดีมากนะครับ dribbling ดีมากเช่นกันนะครับทุกคนตัวนี้ก็มีlong ball กับมีdead ball นะครับทุกคนรวมถึงมี Incisive Ping Pass เงินนะ แต่ว่าไม่มีplaystyle เกมรับมาเลย แต่ว่ามี Quick Step มาให้นะครับสำหรับอังเดปีโลในการเอาตัวรอด ได้นะครับทุกคนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นใช้คำว่าอะไรเดีย เป็น playmaker ชั้นดีให้กับคุณได้เลยไหมเป็น playmaker ชั้นดีเป็นตัวออกบอลหรือว่าเป็น deep lying ที่ดีสำหรับคนที่เป็นสายแบบว่า long ball หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ ผมมองว่าตัวนี้ราคา 500,000ก็ต้องอาศัย passion นิดนึงทุกคนตัวเนี้ย ต้องอาศัย passion นิดนึง เพราะไม่มั่นใจว่าปีโลตัวนี้จะช่วยเกมรับคุณได้ดีแค่ไหนคงต้องมาดู AI in game นะครับทุกคนก็นั่นแหละทุกคน นี่น่าจะเป็นการคาดการณ์คร่าวๆนะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะโบอย่าไปซีเรียสมากกับการรีวิวของผมนะ ก็เป็นเพียงแค่การรีวิวหน้ากระดาษทั่วไปนะครับ ทุกคนก็ชอบไม่ชอบเนี่ยต้องวัดที่in game แล้วก็สไตล์การเล่นส่วนบุคคล อย่างที่ทุกคนรู้กันในการเล่นเกมนี้นะครับแชทแล้วก็ ขอฝากนะครับช่อง TikTok นะครับ ทุกคนก็ใครที่เล่น TikTok นะครับ ตอนนี้ผมทำ TikTok กันนะครับ ทุกคนก็สามารถไปกด follow ขำๆกันได้นะครับแชทโอเค ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub YouTube for free ไหมจีกดไลค์กด sub YouTube for free แชท อันนี้ผมว่าผมจะมาลองทำในส่วนของ 85 Double สักหน่อยละกันแชทในการ ส่งท้ายนะ ในการส่งท้ายสักหน่อยนะครับทุกคน 85 Double ตรงนี้ใช้เป็น 84 1ใบแล้วก็ 83 ใช่ไหมโอเค ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ผมอาจจะไม่ตึงมาก ผมใช้เป็น 83 กับ 82 ใช่ไหมตัวโกแรผมจะพยายามลองคลิกให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะ ผมได้มาแล้ว โอเค อู้83ล้วนเลยว่ะ แล้วผม swap ผู้เล่นมาหน่อยแล้วกันนะครับ 84 โอเค ผมได้มา1คน เอ้ย มันก็ swap ไม่นานมากนี่หว่าทุกคน โอเค อย่าทำไปเพลินๆนะครับทุกคน ใครทำแล้วได้อะไรบ้างพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับแม่จี ใครทำมาได้อะไรกันบ้างพิมพ์บอกกันหน่อยนะ ผมคิดว่าน่าใช้ 82 ประมาณ 4 ใบสำหรับอันนี้นะ โอเค มันทำได้ 3 รอบใช่ไหม เมื่อวานผมเปิด 80 83คูณ14 ส่งท้ายไปทุกคน ได้ Team of the Week มา 3 ใบใน 1 ซอง ถือว่า emotional มาก ๆ โอเค แล้วก็นี่ใช้เป็น82 ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ยากมาก เห็นใจคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นใจผู้ล้าสมัยที่ไม่ยอมใช้โปรแกรมเสริมช่วยใช่ไหมโบ นี่คือการ loop มือ มี 81 ในนี้ไหม ไม่มีเลยนะครับ ไม่เป็นไรโบ ใช้ทักษะคอมพิวเตอร์ที่มีอันน้อยนิดนะครับแชทหรือใช้ทักษะคอมพิวเตอร์ที่มีอันน้อยนิดในการ loop ให้ไว เฮ้ย ได้แล้วว่ะอันนึงทุกคน เฮ้ย ไม่นานมาก ไม่นานมากทุกคน โอ้ย มาแล้วว่ะ อ่ะ ยังไงขอให้เซิร์ฟเวอร์ของโซนี่กลับมาโดยไวนะครับแชทแล้วก็ขอให้ทุกคน happy ข้าวเย็นนะครับแม่จีเฮ้ย 85 double nothing ได้ 88 เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่แชทไม่แย่กับ 87 ซาลิบา เชียตอน Team of the Week มึงหายไปไหนวะเพื่อน ตอน Team of the Week มึงหายไปไหนมาเพื่อนนะครับ ไปกันต่อทุกคน ไปกันต่อนะครับ อัปเกรด โอเค มีใครที่ติดตามข่าวไหมครับแชท มีใครบอกไหมว่าแบบว่า เฮ้ย ว่าโซนี่มันจะซ่อมเซิร์ฟเวอร์เสร็จเมื่อไหร่ทุกคน คือตอนนี้แบบว่าผมอยากเข้าไปเล่นเกมมากที่แรกผมว่าผมจะเก็บ win ใน Division Rival ด้วยมอร์แกนโรเจอร์ไว้ผมอดเลยว่ะ วันนี้ผมก็แบบ สุดท้ายฉันก็ต้องมานั่งอัดคลิป happy มื้อเย็นให้กับชาวช่องแชทอย่างนั้นสินะ ฉันก็แบบโอเค I will go for you Bobo แล้วก็มีใครแพ็ค Future Star อันไหนที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนแปลงทีมคุณได้หรือเปล่าโบ คุณได้moment อะไร W ไหมในส่วนของผมคือผมเล่น Future Star มาทั้งเนี่ย ผมยังพูดตามตรงนะ ผมยังไม่ได้เข้าใกล้ถึงคำว่า W เลยโบ <laughs> เอาตรงผมยังไม่ได้เข้าใกล้คำว่า W อุ้ยผมว่าผมล้าง squad ดีกว่าวะผมใส่ผิด มันต้องเป็น player 83 กับ 82 ผมทำมันนะผมยังไม่ได้เข้าใกล้คำว่า W เลยเว้ยเอาจริง ไม่ได้เข้าใกล้แม้กระทั่งแบบบ๊อบบี้มัว โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเอา 84 อันนี้มาหนึ่งตัว อุ้ยผิดตัว เอาการ์ดธรรมดามาสิ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมเอา swap เอา 82 มาใช่ไหมสี่ใบ easy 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 ทุกคน alright ผมขอเลือกเป็นฮาริสกา you can go bro ทำแบบนี้นึกถึงตอนที่แบบว่านั่งกลาย Team of the Year กันเลยไหมนะครับทุกคนเป็นไง Team of the Year เพิ่งผ่านไปทุกคนยังมีใครคิดถึงไอ้นี่อยู่ไหมเนี่ย ยังมีใครคิดถึง82คูณ20อยู่ไหมนะครับยังคง move on ไม่ได้ไหมโบ <laughs> มีใครยังคง move on ไม่ได้ไหมโอเคทุกคน82 double เฮ้ย Team of the Week ว่ะ อู้หูอีลังกาว่ะ85 2ใบไปเนี่ย ผมจะพูดว่าผมคุ้มได้ไหมวะทุกคน ผมจะพูดว่าผมคุ้มได้ไหมวะ โอเค85 double อีกสักรอบทุกคน85 double อีกสักรอบนะครับ oh my god <laughs> ผมจะพูดว่าผมคุ้มได้ไหมเนี่ย เมื่อคุณเปิด 85 double แต่คุณไม่ได้ walk out เลย เอ้ย รอบนี้ไวว่ะแชทมี 81 โผล่ขึ้นมาละ โอเค เหลืออีกอันหนึ่งนะครับทุกคน ไม่แน่เว้ย เผื่อได้ แฟรงค์ลัมพาร์ดปีได้เช็คอะไรผมก็รับไว้นะเว้ย เผื่อได้แฟรงค์ลัมพาร์ดปีได้เช็คอะไรยังไงผมก็รับไว้นะ เอาจริงๆ ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย นะครับ ไม่ติดเลย โอเค เดี๋ยวผมเอา ว้าว ผมรู้สึกว่า อุ้ยขอโทษครับทุกคนผมโดนไมค์ ผมรู้สึกว่าผมมี 83 fodder เยอะมากเลยว่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมมีเยอะมากเลย หลังจากที่การเขาเรียกว่าอะไรนะขาดหายไปของแบบ2คูณ20ใช่ไหม แล้วก็ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มีใครคิดถึง Exchange ด้วยโบ ผมคิดถึง Exchange มากเลยว่ะ ผมรู้สึกว่า SBC Upgrade ในช่วงนี้ไม่ค่อย W เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ promo น่าจะเป็น Grass promo ครั้งหน้าน่าจะเป็น Grass Root Gate นะโบ ก็เดี๋ยวรอมีข่าวหลุดมามากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมก็น่าจะมา ทำคลิปอัปเดตอะไรเรื่อยเปื่อยให้ฟังนะครับทุกคน โอเค 85คูณ2อันสุดท้ายว่ะ No promo น่าแชท ได้แค่ไลค์กับอาราบา Nothing crazy ทุกคนผมส่ง player ไปประมาณเท่าไหร่ 40 40 4 เอ้ย เท่าไหร่ 20 60 กว่าตัวนะ 66 ตัว ได้กลับมาเท่านี้ก็ถือว่าโอเค โอเคทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะ แล้วก็ขอให้เซิร์ฟกลับมาโดยไวนะครับใช่อย่าลืมกดไลค์ กด sub for free bro stay connect แล้วก็เดี๋ยว see you ใน stream นะครับทุกคน เจอกันทุกคน take care peace out.